สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ที่บ้านหนองกินเพน
วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ
การบริหาร
ตำบลหนองกิน
ไปชม
จัดการ
เพน
คนตัวสูง
อำเภอวารินชำราบ
พิธีการ ส่งพ่อทองใส
รบกวนให้อยู่ข้างหลัง
จังหวัดอุบลราช
ทับถนนขึ้นสู่สวรรค์นะครับ
ส่วน
ธานี
เพื่อนๆครับ
เด็กๆอยู่ข้างหน้านะครับ
วันน
เป็นบุตรขอี้งนายกิ่ง
วิธีการยืน
ทับถนน
ให้ยืนซ้อนไหล
ก็จะมีลูกศิษย์ลูก
และนางหนู
แต่เล่นได้
หา
ทับถนน
ของพ่อทองใสทับถนน
สะดวก
มีพี่น้อง
จากทั่ว
นะครับ
6 คน
ฟ้าเมืองไทยทั่วประเทศนะ
พื้นที่ที่เราจะเล่น
ดังนี้
ครับเพื่อนๆครับ
ตรงหน้าพัดลม
หากว่าผมเอ่ย
มีตั้งแต่รุ่น
โคมสี
ถึง
เล็กสุด
ขาว
ชื่อของท่านใด
รุ่นอนุบาลนะครับ
กรุณาได้ใส่ตัวด้วยนะครับ
ฝั่งนู้น นะครับแล้วก็ตรงโซน
ไป
1.
จนกระทั่ง
นายทองใส
บันได
ถึงรุ่นใหญ่
ทับ
ยืนขึ้น
เลย
ถนน
ไปเลย
นะครับเพื่อนๆ
ผู้วาย
ตัว
มารวม
ชน
สูง
ตัวกันนะครับพวกเรานัดหมายกัน
นะครับ ให้
2.
มาเพื่อที่จะ
นายหอมไกล
ยืนยังไงก็ได้
ทับถนน
มาดีดพิณ
ส่วน
นางเพ็ญ
ส่ง
การถ่าย
พัก
ดวงวิญญาณของพ่อ
รูปมันจะมี
ทับ
ทองใส
หนึ่ง
ถนน
ทับถนนขึ้นสู่
ตอนเราไปเรียง
ประกอบ
สวงสวรรค์นะครับ
แถว
อาชีพ
เพื่อนครับ
ที่กรุงเทพมหานค
ช่วงนั้นน่ะ
เราก็
ร
ช่วงที่อาจารย์อาคมเริ่มเล่น
จะรวมตัวกันที่นี่นะครับนี่ก็
อาจารย์
แต่ยัง
เรากำลังเตรียม
ทองใสทับ
ไม่มี
ตัวนะครับ
ถนน
ใครเพราะ
มีทั้งที่เป็น
เริ่มฝึก
ฉะนั้น
ครูบาอาจารย์
คนที่มาด้วยอยาก
ดีดพิณ
นะครับทั้งเป็นทหาร
ถ่ายรูปเต็มที่
เมื่ออายุได้ 4 ปี
ก็มีตำรวจก็มีเลยนะครับเพื่อนๆครับ
พอเริ่มแสดงจะมีนางรำไปขวาง
โดยมีครู
ถึง
ลูกศิษย์ของ
บุญ
บอกว่า
พ่อทองใสทับถนน
บ้าน
การ
มี
ท่างอย
ยืน
ทุก
อำเภอ
และโอกาส
สาขา
วารินชำรา
ถ่าย
อาชีพนะครับ
บ
รูปเรามีแค่ช่วงแรก
จังหวัดอุบลราชธานี
มีตั้งแต่เด็ก
กับ
เป็น
นักเรียนชั้น
พอเล่น
ผู้ทำ
อนุบาล
เสร็จ
พิณอันแรกให้
ชั้นป .1 ป .2
จะต้องมี
ท่าน
ป .3
การถ่ายรูปรวม
ได้นำไปฝึกเล่น
นางรำก็จะนั่งอยู่ข้างหน้า
รุ่นเล็กไปจนถึง
พออายุได้
นั่น
รุ่นใหญ่
6
คืออีกช็อตหนึ่ง
รุ่นเฮฟวีเวท
ปี
ที่เราอยากจะถ่ายรูป
เลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ
ก็ได้เล่นพิณ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์
เรากำลัง
ประกอบ
ตรงนี้เพราะ
ซัก
คณะ
ว่าหลัง
ซ้อม
หมอลำ
จากเนี้ย
เตรียม
มันก็ไม่มีโอกาสที่เราจะได้รวมกันแล้ว
ของนายกิ่ง ทับถนน
กันที่จะ
ขอบคุณทุก
ผู้เป็น
ทำงานนี้
คนนะครับ
พ่อ
ให้สำเร็จลุล่วงกันนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้กำลัง
โอเคนะครับสาธุครับผม
ซึ่งท่านมีความสามารถในเรื่องของการแสดง
เตรียม กัน นี่นะครับ ทั้งที่เป็นอาจารย์ก็มีทั้ง
ทั้งการแสดงพิณและ
หัวหน้าวง
ผู้ไทยใช่ไหม
ครู
พิณนี่ก็เป็น
บุญชูวง
ผู้ไทยกับ
อาจารย์อาคม
แก้ว
ลำเพื่อนป่ะครับ
ทับถนนนะครับเพื่อนครับ
แห่งบ้านโนนสัง
เอไมเนอร์ครับ
เป็นอาจารย์สอนดีดพิณอีกคน
อย่างที่เอไมเนอร์ครับผม
อำเภอ
หนึ่งนะครับ
ผู้ไทยกับลำเพื่อนครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
ที่มีชื่อเสียงลูกศิษย์ของพ่อทองใสทับถนนอีกคนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นครูพิณ
นี่ครับทหารก็มีนะครับเพื่อนๆทหารตำรวจก็มีนะครับเพื่อนๆครับตำรวจก็มีนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ได้มา ร่วมบรรลุหลานของอาจารย์ คณะลูกศิษย์นะครับของอาจารย์ทองใสทับถนนจะได้บรรเลงส่งดวงวิญญาณ ของอาจารย์ทองใสทับถนนครับ กตัญญูกตเวที
ยิ้มหน่อยลูก
นิมิตังสาธุรูปนังสะนิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตานะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งความกตัญญูที่คณะลูกศิษย์นะครับ ได้แสดงต่ออาจารย์ทองใสทับถนนครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ อาจารย์ทองใสทับถนนจะได้ร่วมบรรเลงส่งดวงวิญญาณของอาจารย์ทอง